และเมนูแปลกของต้นกล้าคือ
Carb on carb ครับผม ผมกินราเมงกับข้าวเปล่าครับ
คุณเป็นสายต้องการพลังงานเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับผม มื้อไหนไม่กินข้าวไม่ได้เลย ราเมงที่กินเสร็จแล้ว แล้วสั่งข้าวมาแล้วเอาข้าวไปใส่ในซุปราเมง
ครับนายครั
อร่อยมาก
บ
มันจะลืมพรุ่งนี้ไปเลยอะว่าพรุ่งนี้ต้องลดขนาดไหนอะ
ครับนายครับของต้นกล้าไปค่ะ
Carb on carb แบบฉบับญี่ปุ่นไปเลย ว่ากันว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขากินแป้งเยอะเพราะว่าต้องใช้พลังงานไปกับการเดิน ตัดมาที่ฉันผู้ซึ่งพยายามลดแป้ง การเจอ carb on carb ปวดใจ อ่ะ แต่ยังไงก็ต้องลุย จัดมาเลยราเมงหนึ่งถ้วย สูตรเส้นหมด อ่ะ เหลือไว้แต่ซุปเอาจริงแค่เนี้ยก็อิ่มแล้วนะ แต่ข้าวต้องมาจ้ะใส่ลงไปเลย ไหน ชิม
เฮ้ยดีเลย มันคือข้าวต้มเครื่องเลย รสชาติคืออร่อยสุดๆ แต่คือครับแม่ครับแม่
ใครมีเมนู carb on carb อะไรอีกเมนมาบอกได้เลย และอย่าลืม